มาดูอาหารโซมาเลีย homemade ของแท้แบบบ้านๆกันนะครับ มาดูกันว่าเขากินกันยังไง
เพื่อนผมคนหนึ่งเป็นคนโซมาเลีย ก็เขาชอบกินอาหารไทย ภรรยาเคยทำส้มตำไปฝาก แล้วก็ทำตะโก้ไปฝากนะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าผมเนี่ยชอบกินอาหารโซมาเลีย นี่วันนี้มาทำงานแต่เช้าเขาเอาอาหารมาฝากผมด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร นี่อันนี้อาหารโซมาเลียเนี่ยเขาก็จะมีกินข้าวกับกล้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อาหารก็มีอะไร โอ้โห อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อแพะนะครับ เขาชอบกินเนื้อแพะกัน ก็เป็น goat and rice นะครับ นี่เป็นอาหารโซมาเลีย ข้าวที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นข้าวบาสเมติก แล้วก็ไปผัดกับเครื่องเทศเขานะครับ แล้วก็กินกับเนื้อแพะ เวลาเขากินเนี่ยเขาก็จะมีบีบมะนาวนะครับ แล้วก็กินกับกินกับกล้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ธรรมเนียมเขากินด้วยกันนะครับ คือกล้วยมันจะออกหวานๆ แล้วก็กิน กินข้าวตัวนี้เข้าไป แล้วก็เขารู้ว่าคนไทยเนี่ยกินเผ็ด เขาก็จะมีเครื่องเทศของเขา เขาเรียกว่า บิสแบช นะครับ บิสแบช เนี่ยจะเป็นน้ำซอสเขียวๆนะครับ เขียวๆนี่น่าจะมาจาก cilantro ก็คือผักชีนะครับ แล้วก็ใส่พวกพริกของเขาอะผมก็ไม่รู้พริกเขาพริกอะไร ก็จะออกเผ็ดๆ เปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ก็จะกินคู่กัน อาหารโซมาเลีย โอเค ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ รู้สึกว่าน่ากินมากเลย วันนี้ผมไม่ได้กินอาหารอะไรทั้งวันเลย เพราะว่าทำ fasting นะครับ คืออดอาหาร แล้วก็มากินมื้อนี้มื้อแรกตอนทุ่มหนึ่งนี่หน้าตาอาหารเป็นอย่างนี้ ใส่ไปในจานแล้ว นี่ข้าว แล้วก็ goat meat นะครับ เนื้อแพะ แล้วก็กินกับ บิสแบช ก็คือซอสเผ็ดๆ แล้วก็กินกับกล้วยหอม เป็นยังไงผมก็จะกินให้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้เพื่อนทำให้กิน ไม่รู้รสชาติเหมือนร้านอาหารแค่ไหน ลองเลย ใส่อย่างนี้ นี่ นี่นี่นี่เจนนี่ดูนี่ว่าเจนนี่ถ่ายนี่ดิ
หืม ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายหน้าป๊าถ่ายนี่ นี่ อันนี้ใช่ป่ะ
อือฮึ
โอเค อ่ะ กินตามแบบว่าคนโซมาเลียเขากินเลยนะ โอ้ย กล้วยนี่ แข็งมากเลยเว้ย ยังดิบเลย อ่ะ เขาบอกว่ากิน อันนี้คำ อ่ะ นี่นะ อืม โอ้อร่อยกว่าร้านอาหารนี่อ่ะ แต่ว่ากินกล้วยตาม อือหือ หอเจี๊ยะ อร่อยโคตรๆเลยครับ รสชาติมันแบบ คือเนี่ยอยากจะนี่ถ่ายนี่หน่อย อันนี้มันเป็นเครื่องเทศ เนี่ยพริกหยวก แล้วก็เนื้อแพะ ข้าวบาสมาติกนะครับ ข้าวยาวๆอย่างเงี้ย คือเครื่องเทศผมไม่รู้เขาใส่อะไรอะ่ะ เครื่องเทศมันโคตรหอมเลย อธิบายลำบาก มันมีกลิ่นแพะ แพะปกติมันจะเหม็นสาบใช่ไหมอันนี้มันมันไม่เหม็นสาบเลยนะ มันมันหอมมาก นี่ อันนี้นะ อืม รสชาติมันจะออกแบบ เค็มๆนำแล้วก็มันๆแล้วก็กลิ่นหอม หอมเครื่องเทศอ่ะ แล้วก็กลิ่นที่เข้ามาย่าง กินกับกล้วย อือหือ มันอร่อยเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจนะจากการกินของเขาเนี่ยคือเอากล้วยที่หวานๆเนี่ยกินกับข้าวเหมือนกับกินน้ำตาลอ่ะ โห โคตรอร่อยเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ